สวัสดีครับวันนี้บ่าวไทยปันกันนำเสนอไทย ปิดเย็นประจำวันที่ 17 กรกฎาคม 2563 นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับมาติดตาม รอบสุดท้ายของหุ้นไทยวันนี้นะครับ ว่า มันเป็นยังไงเพราะว่า ให้มา3รอบรอบเช้าก็เข้า1ฟัน1รอบเที่ยงให้7 8ก็8มันวิ่งไป100รอบไทยบ่ายก็ ให้6กับ7ฟัน6แต่7มานะครับชุดเจาะก็มาทีนี้มาติดตามแนะนำก็คือเหมาะสำหรับวิ่งรูดบน ไทยเย็นก็คือวิ่งรูด2และ3นะครับ วิ่งรูดบนเท่านั้น2และ3นะครับสำหรับชุดเจาะนั้นจะประกอบไปด้วย1 2 2 3 2 4 2 7 8 2 9 2นะครับ ชุดเจาะ วิ่งรูดบน2 3สำหรับชุดเจาะ3ประกอบไปด้วย3 4 3 7 3 9 8 3 1 3 3 0นะครับ บ่าวไทยปันกัน ฟันไทยเย็น นะครับก็คือ วิ่งรูดบน2และ3เน้นฟันบน3นะครับวิ่ง รูดบน ฟัน3บน นะครับ ท่านที่เข้ามาก็ ฝากติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ประสบแต่ความโชคดีร่ำรวยปังๆนะครับ มีเงินทองใช้ เงินเที่ยววันหยุด สุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์กันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีเดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยขอบคุณครับ